สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นรายการที่นำเสนอผลงานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งในด้านการเกษตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือกับอาชีพของตนเอง โดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโคสา รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับปัจจุบันพืชผักมีความสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากครับ ทั้งในการบริโภคภายในประเทศ และการส่งออกจำหน่ายไปยังต่างประเทศ ซึ่งสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวครับ การผลิตและการส่งออกมีทั้งในรูปของ ผลผลิตสดและอุตสาหกรรมแปรรูปต่างๆครับ อย่างเช่นการแช่แข็ง อบแห้ง และบรรจุกระป๋อง และตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 ถึง 2541 ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกผักเศรษฐกิจทั้งหมด 53 ชนิดครับ ประมาณ 3 ล้านไร่ครับ ผลผลิตรวมประมาณ 5 ล้านตัน ซึ่งพืชผักที่ปลูกเกือบทุกชนิด ต้องใช้เมล็ดพันธุ์ในการปลูกทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเมื่อมีการปลูกผักเพิ่มมากขึ้นปริมาณการใช้เมล็ดผักก็มากขึ้นเช่นกันครับ เราจะเริ่มเห็นความสำคัญของเมล็ดพันธุ์กันแล้วนะครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ผู้ฟังครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ผักที่เกษตรกรใช้นั้น มีทั้งเกษตรกรเก็บพันธุ์ไว้ใช้เองครับ หรืออาจจะซื้อมาจากร้านค้าที่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์หรือจากส่วนราชการต่างๆ สำหรับเมล็ดพันธุ์ผักที่มีบริษัทหรือร้านค้าเมล็ดพันธุ์จำหน่ายนั้น จะมีทั้งเมล็ดพันธุ์ที่ ผลิตเองภายในประเทศไทย และรวมถึงเมล็ดพันธุ์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยครับ ถึงแม้ว่าเมล็ดพันธุ์ผักหลายชนิดโดยเฉพาะผักเมืองร้อนต่างๆจะสามารถผลิตเองได้ภายในประเทศก็ตามครับ แต่บางครั้งก็จะมีปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรครับ จึงต้องมีการนำเข้าเมล็ดผักจากต่างประเทศ หรือเป็นการนำเข้าพันธุ์ใหม่ๆที่ตลาดมีความต้องการเข้ามาครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเมล็ดพันธุ์ผักอีกหลายชนิดที่ประเทศไทยสามารถผลิตและส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศเช่นกันครับ ผู้ฟังครับเมล็ดพันธุ์นับว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อการผลิตพืชผักให้มีปริมาณและคุณภาพตามมาตรฐานที่ต้องการครับ การเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีและเหมาะสมตรงกับความต้องการของตลาดนั้น ถือว่าเป็นการลงทุนในการผลิตที่ต่ำครับ แต่ก็จะมีผลตอบแทนที่มีคุณค่า ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าหากเกษตรกรได้มีการใช้พันธุ์ที่ดีแล้ว ย่อมประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วในการผลิตในแต่ละครั้งครับ เพื่อฟังครับเมล็ดพันธุ์ผักที่ใช้ในการค้าในไทยทั่วไปสามารถจำแนกออกเป็น2ประเภทครับ นั่นก็คือเมล็ดพันธุ์ผสมปล่อย หรือเมล็ดพันธุ์ผสมเปิด นั่นก็คือเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตโดยปล่อยให้ผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติครับ นิยมใช้ในพืชตระกูลแตง มะเขือและถั่ว นอกจากนี้เป็นพืชที่ผสมตัวเองทำให้เมล็ดพันธุ์ที่ได้นั้นนำมาปลูกแล้วมีคุณภาพและปริมาณผลผลิตไม่แตกต่างจากพ่อแม่เดิมครับ เมล็ดพันธุ์ประเภทนี้ส่วนใหญ่จะมีราคาถูกครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวเกษตรกรด้วยครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์อีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือเมล็ดพันธุ์ลูกผสมครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากการเจาะจงสายพันธุ์ของพ่อแม่พันธุ์ครับ แล้วนำมาผสมเกสรด้วยมือ หรือปล่อยให้มีการผสมข้ามตามธรรมชาติ สายพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ที่ใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ ก็จะได้รับการปรับปรุงและทดสอบจนได้คู่ผสมที่เหมาะสมครับ และจึงนำมาผสมพันธุ์ได้ และผลิตเมื่อจำหน่ายเป็นการค้าต่อไปครับ ลูกผสมที่ได้จะมีคุณภาพและปริมาณที่ดีเด่นกว่าพ่อแม่ และรวมลักษณะที่ดีเด่นของพ่อแม่เอาไว้ครับ เช่นลักษณะการต้านทานโรค ความหวานหรือสี ในปัจจุบันประเทศไทยมีการใช้เมล็ดพันธุ์ลูกผสมในการผลิตทางการค้ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ สำหรับราคาของเมล็ดพันธุ์ลูกผสมก็จะมีราคาที่สูงกว่าเมล็ดพันธุ์ผสมปล่อยมากครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับก็ฟังครับ สถานการณ์การผลิตเมล็ดพันธุ์ผักของประเทศไทยจะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันครับ นั่นก็คือเกษตรกรผลิตและเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง ส่วนใหญ่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ดั้งเดิมที่เกษตรกรปลูกกันต่อๆกันมาในท้องถิ่นครับ และในพันธุ์ที่มีผลผลิตที่ดีมีคุณลักษณะที่ตลาดต้องการทำให้เกษตรกรมีการเก็บพันธุ์ไว้ใช้เองครับ โดยเลือกที่จะเก็บจาก ผลที่ปลูกเพื่อการขายให้กับตลาดสด แต่มีการคัดเลือกผลที่มีลักษณะดีเก็บไว้ใช้ทำพันธุ์ต่อครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเมล็ดพันธุ์ผสมปล่อย ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือภาคเอกชนทำการผลิตครับ ในปัจจุบันเศรษฐกิจ ธุรกิจการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักของประเทศไทยโดยภาคเอกชนจะมีบทบาทและความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆครับ วิธีการดำเนินงานของภาคเอกชนแบ่งออกได้เป็น 4 ลักษณะด้วยกันครับ นั่นก็คือ รับผลิตเมล็ดพันธุ์ลูกผสม โดยรับจ้างผลิตเมล็ดพันธุ์ ให้แก่บริษัทต่างประเทศครับ ส่วนการรับสายพันธุ์พ่อแม่ของบริษัทต่างประเทศ ก็ทำการผลิตและส่งเมล็ดพันธุ์ทำการจำหน่ายคืนกับบริษัทต่างประเทศทั้งหมดครับ การรวบรวมการคัดเลือก และการปรับปรุงพันธุ์พืชพื้นเมือง โดยได้พันธุ์ดีจึงผลิตจำหน่ายภายในประเทศครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะนำสายพันธุ์ที่ดีจากต่างประเทศมาผสมข้ามกับพันธุ์พื้นเมือง เพื่อใช้ในการผสม ผลิตเมล็ดพันธุ์ลูกผสม สำหรับการจำหน่ายในทั้งภายในและต่างประเทศครับ เพื่อฟังครับการนำเมล็ดพันธุ์ลูกผสม หรือพันธุ์ผสมปล่อย จากต่างประเทศมาปลูกทดสอบ และหากพันธุ์ใดมีลักษณะดีตามความนิยมของ ตลาด ก็จะสั่งเมล็ดพันธุ์นั้นเข้ามาจำหน่ายต่อไปครับ การรับซื้อเมล็ดพันธุ์จากเกษตรกร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตได้ง่ายๆ และเกษตรกรบางแหล่งผลิตเป็นอาชีพมาช้านานแล้วครับ ผู้ฟังครับการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อการค้าในประเทศไทยมี 2 ประเภทด้วยกันครับ นั่นก็คือการผลิตเมล็ดพันธุ์ผสมเปิด หรือผสมปล่อย นั่นก็คือได้แก่พืชตระกูลแตง มะเขือ ผักบุ้ง ผักกาดหอม พริก และถั่วฝักยาวครับ โดยปล่อยให้มีการผสมเกสรกันตามธรรมชาติ มีการลงทุนและการตอบแทนที่ต่ำ เมล็ดพันธุ์ที่ผลิตได้มาก จำหน่ายทั้งภายในและการส่งออก เมล็ดพันธุ์ที่มีการส่งออกอย่างเช่นแตงโม ผักบุ้ง และผักกาดหอม ส่วนเมล็ดพันธุ์ผักประเภทนี้จะมีราคาที่ค่อนข้างถูกครับ และนิยมใช้กันทั่วไป ส่วนประเภทที่ 2 นั่นก็คือการผลิตเมล็ดพันธุ์ลูกผสม นั่นก็ได้แก่ พวกมะเขือเทศ พริกยักษ์ แตงโม และแตงล้านครับ โดยบริษัทเมล็ดพันธุ์จากต่างประเทศจะร่วมลงทุนกับบริษัทเอกชนภายในประเทศไทยครับ โดยนำเมล็ดพันธุ์หลัก หรือพันธุ์แม่และพันธุ์พ่อจากต่างประเทศมาทำการผลิตเมล็ดพันธุ์ลูกผสมครับ โดยการใช้การผสมเกสรด้วยมือ และเมล็ดพันธุ์ลูกผสมที่ผลิตได้ก็จะนำส่งออกไปยังต่างประเทศ เพื่อนำไปบรรจุและส่งขายทั่วโลกต่อไปครับ ธุรกิจการผลิตเมล็ดพันธุ์ลูกผสมในประเทศไทยลักษณะนี้มีการลงทุนมามากกว่า 20 ปีแล้วครับ และประสบผลสำเร็จในการส่งเสริมแก่เกษตรกร เพราะให้ต้นทุน ตอบแทนสูง คุ้มค่า ทำให้สามารถขยายพื้นที่การผลิตได้มากครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เหมาะสมในการผลิต นั่นก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือครับ การผลิตเมล็ดพันธุ์ลูกผสมมีการลงทุนและผลตอบแทนที่สูง และนิยมทำการผลิตในระหว่างปลายฤดูฝนถึงปลายฤดูหนาว ในพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์และมีน้ำตลอดในระหว่าง ฤดูปลูกครับ เพื่อฟังครับในปัจจุบันความต้องการในการใช้และผลิตเมล็ดพันธุ์ลูกผสมมีอยู่สูงมากขึ้นครับ ทั้งนี้เนื่องมาจากพันธุ์ลูกผสมให้ผลผลิตและคุณภาพสูงและตรงตามสายพันธุ์ครับ มีความสม่ำเสมอและตอบสนองต่อปุ๋ยเคมี มีความต้านทานโรคและแมลงตลอดจนสามารถปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมต่างๆครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับผู้ฟังครับในการผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ได้คุณภาพ จะต้องรู้หลักการผลิตเมล็ดพันธุ์ผัก นั่นก็คือต้องรู้ลักษณะเฉพาะของการผลิตเมล็ดพันธุ์ผัก การผลิตเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อการบริโภคสด ทั้งในด้านพันธุ์ การเขตกรรม และการคัดเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม การจะผลิตเมล็ดพันธุ์ชนิดใด ผู้ผลิตจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าเมล็ดพันธุ์นั้นเป็นพันธุ์ผสมเปิดหรือพันธุ์ลูกผสมครับ และผักชนิด นั้นเป็นผักที่มี การผสมข้ามสายพันธุ์ด้วยตัวเองหรือการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ครับ เพื่อที่ได้มีการวางแผนและจัดการผลิตเมล็ดพันธุ์ได้อย่างถูกต้อง และมีคุณภาพดีตามตรงสายพันธุ์ครับ ผู้ฟังครับ เราต้องรู้ว่าสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการผลิต พันธุ์ผัก พืชบางชนิดเช่นตระกูลกะหล่ำและหอม ต้องการอากาศเย็นและอุณหภูมิที่ต่ำในระยะเวลานานเพียงพอ คือประมาณ 15-30 วัน เพื่อกระตุ้นให้เกิดอาการแตกตาดอก พืชตระกูลพริกและมะเขือ เช่นมะเขือเทศ มะเขือ และพริกยักษ์ จะต้องการความแตกต่างของอุณหภูมิกลางวันและกลางคืนสูงครับ เพื่อการเจริญเติบโตและเพิ่มผลผลิตเมล็ดพันธุ์ครับ การผลิตเมล็ดพันธุ์ผักทุกชนิด เมื่อถึงระยะออกดอกติดฝักและเก็บเกี่ยว จะไม่ต้องการฝนครับ เพราะจะทำให้ผลผลิตเสียหายได้ และชักนำให้เกิดโรคระบาดครับ ซึ่งจะมีผลต่อคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ต่อไปครับ ส่วนแสงก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งในการชักนำให้เกิดตาดอกของผักบางชนิดครับ สำหรับประเทศไทยสามารถทำการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักได้ดีครับ สำหรับพืชประเภทวันสั้น คือต้องการช่วงแสงน้อยกว่า 12 ชั่วโมงต่อวัน เช่นพวกผักกาดหอม และพืชตระกูลแตง และพืชวันปกติ ต้องการแสงปกติ 12 ชั่วโมงต่อวัน นั่นก็คือมะเขือเทศ พริก มะเขือ และถั่วฝักยาว ในการผลิตเมล็ดพันธุ์จะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าการผลิตเพื่อบริโภคสดครับ ดังนั้นสภาพดินจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์สูงครับ ระบายน้ำได้ดีด้วยครับ และต้องรู้พื้นที่ที่เหมาะสมในการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักครับ สภาพอากาศที่แห้งเป็นปัจจัยสำคัญในระยะการออกดอกและการติดเมล็ดครับ ทำให้ผลผลิตและคุณภาพของเมล็ดพันธุ์สูงขึ้น พืชใดที่ต้องการอากาศเย็นในการเจริญเติบโต หากนำมาปลูกในสภาพอากาศที่ร้อนจะทำให้ไม่เหมาะสมในการผลิตเมล็ดพันธุ์ครับ เช่นพวกพืชตระกูลกะหล่ำหอมและหอม และพื้นที่ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์เองจะต้องมีระยะห่างที่เหมาะสมจากพันธุ์อื่นๆครับ เพื่อป้องกันการผสมข้ามและการปะปนของสายพันธุ์นั่นเองครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ เข้าฟังครับ โดยปกติแล้วเมื่อเมล็ด พันธุ์เจริญเติบโตและพัฒนาถึงจุดแก่ทางสรีรวิทยา ซึ่งเป็นระยะที่เมล็ดพันธุ์มีน้ำหนักแห้งสูงที่สุด ถึงแม้ว่าสภาพการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาบางประการอาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่การสะสมองค์ประกอบต่างๆที่สำคัญและจำเป็นภายในเมล็ดได้สิ้นสุดลงแล้วครับ ดังนั้นในทางทฤษฎีจึงสามารถทำการเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่จุดแก่ทางสรีรวิทยาเป็นต้นไป การเก็บเกี่ยวที่ดีผู้ปฏิบัติจะต้องทราบข้อจำกัดในการเก็บเกี่ยวของพืชชนิดนั้นๆด้วยครับ และทราบระยะเวลาที่เหมาะสม และสามารถแยกเมล็ดและเก็บเกี่ยวเมล็ดออกจากต้นพืชได้โดยปราศจากความเสียหายก่อนที่จะเกิดการสูญเสีย การเก็บเกี่ยวอาจเก็บเกี่ยวที่จุดแก่ทางสรีรวิทยา หรือเก็บเกี่ยวที่ระยะแก่เก็บเกี่ยวก็ได้ครับ ผู้ฟังครับโดยทั่วไปแล้วที่จุดแก่เมล็ดจะยังคงมีความชื้นอยู่ 30-60% แล้วแต่พืชบางชนิดครับ พันธุ์และสภาพแวดล้อมด้วย ณ จุดแก่ทางสรีรวิทยานี้ ระบบท่อน้ำท่ออาหารที่นำอาหารสะสม และแก่จะหยุดทำหน้าที่ครับ ทำให้เมล็ดพันธุ์ถูกตัดขาดจากต้นแม่ โดยไม่มีอาหารสะสมในเมล็ดอีกต่อไป หลังจากจุดนี้ ไปน้ำหนักแห้งของเมล็ดพันธุ์จะจึงคงที่และอาจลดลงเล็กน้อยขึ้นอยู่กับระดับความชื้นของเมล็ด และอุณหภูมิของอากาศครับ ในพืชบางชนิดเช่นข้าวโพดและข้าวฟ่าง เมล็ดที่พัฒนาถึงจุดนี้จะมีลักษณะบ่งชี้ ปรากฏให้เห็นที่ขั้วเมล็ดครับ ในทางทฤษฎีจะปล่อยให้เมล็ดอยู่บนต้นพืชต่อไป เนื่องจากผลผลิตจะไม่เพิ่มขึ้นแล้ว เมล็ดอาจจะได้รับความเสียหายจากสาเหตุหลายประการได้แก่การหักล้ม การแตกของฝัก เมล็ดงอกคาต้น การทำลายของพวกนก หนูและศัตรูพืชอื่นๆ การระบาดของโรคและแมลง และสภาพดินฟ้าอากาศที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นการเร่งในการเสื่อมคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ได้ครับ ผู้ฟังครับ การเก็บเกี่ยวและการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการผลิตเมล็ดพันธุ์ ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ต้องให้ความสำคัญและเอาใจใส่เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดี หากกระทำโดยไม่ระมัดระวังเมล็ดพันธุ์ที่ได้อาจมีคุณภาพที่ต่ำ หรืออาจได้รับความกระทบกระเทือนเสียหายได้นะครับ ผู้ฟังครับวันนี้รายการสำหรับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ หากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077 ปทฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ 10903 หรือโทรสอบถามได้ที่ 025611474 สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ